สวัสดีครับผม วันนี้พามาชมเจ้าโตโยต้ารีโว่ครับผม ตัวนี้ Z Edition นี่ก็มีทำการเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนยาง เปลี่ยนโช้คครับผม ล้อก็เลนโซ่ D1FC ยางนิโตะ 255 50 R18 ครับผม ล้อ 9 ครึ่ง 10 ครึ่ง นะครับ ทรงที่ออกมาก็โหลดหน้าเดิมครับผม โหลดหลัง 2 นิ้ว โหลดหลัง 2 นิ้ว อันนี้คือหน้าเดิม อันนี้คือโมโนทูบ เห็นไหมครับ โมโนทูบ ยางก็สวยๆ ล้อสวยๆเลย 4 9 ครึ่ง 10 ครึ่ง เนี่ยผม สุดนิ้วมือหนึ่งเลย ข้างหลังก็ใส่ก้อน 2 นิ้ว ปั๊มสแลก 9 นิ้ว 9 นิ้วครึ่ง โช้คตรงรุ่นโหลด 2 นิ้ว ไม่สั้นไปไม่ยาวไป ลงจากตัวฐานรับแหนบประมาณนิ้วกว่าๆ ช่วงยุบเยอะครับผม นี้โหลดลงอีกได้เยอะ ข้างหลังก็กันกระแทกก็ไม่ได้ตัดตัวนี้ว่าโหลดไม่เยอะ ลูกค้าจะไปบรรทุกด้วย ทรงรอบๆหล่อมาก นี่ผม หล่อมากหล่อมาก จับเลย นี่ ตรงจับเลย หล่อครับผมทรงนี้ นี่คือหน้าเดิมๆ ว่าโตโยต้าวีโก้รีโว่หน้าเขาจะทิ่มครับผม อันนี้เลยโหลดหลังลง 2 นิ้ว หน้าหลังก็จะเท่ากันเลย เห็นไหมครับ จะสวยมาก ครับโหลดข้างหน้านี่มี 2 วิธี ตัดสปริง แล้วก็ใส่ปลอกสตัด ใส่ปลอกสตัดข้อเสียมันคือจะดัง ตัดสปริงเวลาจะทำเดิมต้องเบิกใหม่ ก็ลูกค้าก็ตัด เอาโช้คไปเลย จบทีเดียว นี้ลูกค้าตั้งงบมา 70,000 กว่าบาทครับผม หักเทิร์นก็ไม่ถึง 70,000 ชุดนี้ ล้อแท้เลนโซ่ D1FC ยางนิโตะ 420S โช้คโปรเมเดอร์โมโนทูบ 2.0 หน้าหลังครับผม ตรงรุ่น จะหล่อมากเห็นไหมครับ ทรงสวย สวยมาก คลิปนี้ก็ให้มาดูครับผม นี่คือสเต็ปใช้งาน โหลดไม่เยอะ หลังสองนิ้ว หน้าเดิมๆ ครับผม โตโยต้ารีโว่ Z Edition นี่ ลูกค้าออกป้ายแดงมา จัดเลยครับ สวยมาก โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยด้วยครับผม คลิปนี้ก็ไม่ลงคลิปนานแล้ว ห่างหายไปนานอยู่เหมือนกัน สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ให้ดูรอบๆ ก่อนนะ